นี่ค่ะอยากเจอท่านนายกมากเลยค่ะ
จ้ะ อาจจะมีปัญหาอะไรไหม มีไหมจ๊ะ
มีค่ะ
มานี่ดิมานี่ วิ่งมาวิ่งมา มาเร็ว มานี่เลยมาบอกใกล้ๆนี่มาเร็ว มา นะ ผมมาทำหน้าที่ รับใช้ท่าน ผมรับใช้แผ่นดินมานานพอควรแล้วนะในตำแหน่งทางทหาร วันนี้รับใช้ท่านในนามนายก ไม่ใช่เจ้านายท่านหรอกนะมาเป็นรับใช้ท่าน ท่านก็ต้องใช้ผมให้ถูก นะใช้ผมให้ถูก ให้ผมไปในทิศทางที่มันถูกต้อง เข้าใจผมต่างคนต่างเข้าใจซึ่งกันและกันผมก็จะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดนั่นแหละ นะมันไม่มีอะไรที่มันได้ทั้งหมดหรือเสียทั้งหมด ไม่มีอะไรที่แก้ไม่ได้ในโลกใบนี้ถ้าจิตใจเราพร้อมที่จะแก้กันให้ได้แล้วก็นะ โอเค ถือว่าเมื่อกี้กอดแทนไปแล้วนะแกกอดแทนชาวระยองมาแล้วแล้วกันนะ